เราจะปลูกผักในตู้กัน
เลือกถ้วยมีฝาปิด แล้วก็มีรูให้น้ำออกเล็กๆ ในที่นี้หมอมัดใช้ถ้วยชงเวค่ะ ใส่ถั่วเขียวประมาณเศษ1/20ของถ้วยค่ะ ล้างถั่วเขย่าเขย่าแล้วเทน้ำออก ทำทุกวันนะคะ วันละ 2-4 ครั้งค่ะ ปิด และเอาไปเก็บในตู้ค่ะ พอเริ่มงอกให้เก็บแบบตะแคงขวดค่ะ เผยอฝาไว้เล็กน้อยให้อากาศเข้า ปิดฝาตู้ให้มืดๆทุกครั้งนะคะ ถั่วจะได้ขาว 4 วัน ขาว หางยาว ทั้งรากทั้งเปลือกหุ้มเมล็ดกินได้นะคะ ไม่ต้องเอาออก